รายการนี้มันเป็นรายการเพลงคุณไม่รู้อ่ะ
คุณร้องกับผมเลย
พี่ยุทธร้องกับพี่หนุ่ย
When
When you walk through a storm ออกเสียงมา Hold your head up high
and
and don't
be
and don't หุมเสียงมันสูงอะ Be afraid of the dark จะต้องทำเสียงแบบโบราณไหม
เอาสักนิดหนึ่งเดี๋ยวปลิวให้ And the
At the end
of
of a storm there's a golden sky
ร้องอะไรวะ
and the sweet <laughs> อ่านไม่ออก silver song of a lark lark lark
อืม
L A R K โอเค Walk on through the wind ให้เดินเดินฝ่าลมไป Walk on through the rain หูมันขี้โกงด้วยว่ะอ่ะ
ผมหาไม่เจอ
<laughs> ไม่รู้อยู่ตรงไหนคะ
พอส บลอนบลอนน้องช่วยมันหน่อยเถอะป่ะ
ไหนคะอยู่นี่ค่ะ
Walk ก่อนแล้ว
ว่า
Walk on
ปอ
Walk on
นี่เราร้องเพลงหรืออะไร พี่โท
In your heart
ผมแปลดีกว่า
เอาขึ้นมา Walk walk
อาลอ
alone อ่ะเป็นเพลงแรปไปแล้ว
อยู่
You never walk alone
ก็จงเดินต่อไปก้าวต่อไปด้วยความหวังในใจ
เออ
เดินต่อไป
Walk on with hope in your heart น้องจะกลั้นไม่ไหวแล้วใช่ไหม
ก้าวต่อไป ด้วยความหวังในหัวใจ และเธอจะไม่มีวันเดินเดียวดายเธอ
Alone แต่ว่าบางคนปล่อยหมาไว้เดียวดายที่บ้าน
จะไม่มีวันเดินตามลำพัง
Never will walk alone
นี่ร้องเพลงหรืออะไรวะ
เพลงนี้มันร้องยากจะตายคุณก็รู้
ฮะ ฮะ
เพราะมันลากเสียงคือ
พี่ยุทธครับร้องหลบลิขสิทธิ์กันเหรอครับ
<laughs> ถูกต้อง
ฮะ
ใช่
ไม่ไม่ได้ตั้งใจหลบลิขสิทธิ์มันหลบล้อลิขสิทธิ์ต้องหลบไปเลย
ไม่ไม่ไม่โดนจับลิขสิทธิ์แน่นอน
โอ้ย
ฮะ